วัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาเนาะ พร้อมกับเมนูผัดหน่อนะเจ้า ผัดหน่อไม้เนาะเจ้า ใส่หมูสามจั๊น ใส่วุ้นเส้นเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป๋นเครื่องนะเจ้า ตี้ต๋ำไว้เนาะ มีพริก หอมแดง หอมขาว แล้วก็กะปินะเจ้า เหมาะขนาดเลยนะ สูตรนี้ลองผ่อเน่อ และอันนี้ก็จะเป๋นหน่อไม้เนาะ เฮาทำหื้อเป๋นเส้นนะเจ้า ต้ม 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 แล้วก็ทำหื้อเป๋นเส้น หน่อไม้นี่เป๋นหน่อไม้ตี้เฮาถนอมอาหารไว้นะเจ้าเนาะ แล้ววันนี้เฮามีก้อมก่อนะเจ้า จะใส่ก้อมก่อตวย ก้อมก่อนี่ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ สีก็เลยจะคล้ำๆ หน่อย ปะ ไปดูวิธีก๋านทำกั๋นเลยนะเจ้า นี่นะเจ้า เฮาก็ตั้งน้ำมันเนาะ พอเดือดแล้วเฮาก็จะใส่เครื่องลงไปผัดนะเจ้าเนาะ ผัดหื้อมันหอมๆ เนาะ จ๋นกลิ่นกะปิออกมาปู้นนะ จะเหมาะนะนี่นะ นี่เจ้า ต๋อนนี้เนาะ เครื่องตี้เฮาต๋ำไว้นะ หอมขนาดเลย เฮาก็จะใส่หมูสามจั๊นลงไปเนาะ อันนี้ใจ๊เป๋นหมูสามจั๊นนะเจ้า ใส่ลงไป ผัดกับเครื่องเลยเนาะเจ้าเนาะ เนี่ยเจ้า พอหมูของเฮาเริ่มหดตั๋วเนาะ กลิ่นนี่ก็จะหอมคลุ้งเลย เฮาก็จะใส่หน่อไม้ของเฮาลงไปเลย นี่หมดเลย นักกว่าน้อย ใจ๊ไฟแฮงๆ หน่อยนะเจ้าเนาะ มันจะหอมเลยนะ มา ต๋อนนี้เฮามาปรุงเครื่องกั๋นเลยนะเจ้า ใส่อูมามิลงไปเนาะ น้ำต๋าลเนาะ ซีอิ๊วขาว อันนี้เฮาก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเนาะ น้ำมันหอยนี่ใส่นักหน้อยเนาะเจ้าเนาะ นัวๆ ใส่นักก็นัวนัก กิ๋นบ่ได้ก็ตึงกี่ก่ายนะ ผัดน้อยนะเจ้า นี่เจ้า ต๋อนนี้ของเฮานี่สุกแล้วเนาะ เฮาก็จะใส่วุ้นเส้นเนาะ ใส่วุ้นเส้นลงไป แล้วก็จะใส่อันก้อมก่อเนาะ เพิ่มความหอม ผัดต่อเลย นี่เจ้า ต๋อนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ปิดแก๊สได้เลย หอมเหมาะขนาดเลยเจ้านี่ ตักใส่จานเลย อันนี้เนาะ นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูผัดหน่อใส่หมูสามจั๊น แล้วก็ใส่วุ้นเส้นตวยนะเจ้าเนาะ สูตรนี้นะ เฮาใส่ผักก้อมก่อลงไปตวยเนาะ เพิ่มความหอมนะเจ้า ลองไปทำ ลองไปเยียะกั๋นดูนะเจ้า รับรองเลยเจ้า เมนูนี่กิ๋นบ่าใดก็บ่ฮู้จักอิ่มสักเตื้อนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า